ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีพฤษภในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องมาเลยนะคะจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวพระเสาร์นี่ยกย้ายในวันที่หนึ่งมีนาคมจากเรือนสุภะขึ้นสู่เรือนกัมมะถือว่าได้พบสิ่งดีๆแน่นอนนะในเรื่องสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือของเก่าของโบราณเนี่ยก็จะกลับมาสู่เจ้าชะตาหรือว่าเอางานเก่าๆเนี่ยมาปัดฝุ่นให้ได้เป็นงานใหม่และกลับก่อเกิดงานที่ดีแก่เจ้าชะตางานที่ทรงคุณค่าแก่เจ้าชะตาหรือมีการเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนก็ยังได้เลยนะคะและดาวอีกองค์หนึ่งที่สำคัญมากเลยคือดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภกุมลัคนานับตั้งแต่นี้ต่อไป ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดจะมีดาวพระมฤตยูเป็นเพื่อนรักกุมลัคนาติดตัวไปตลอดภัยอาเพศพระมฤตยูหรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตจะเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังนะคะหรือมีการเดินทางไกล การเดินทางรอบโลกยังได้เลยข้ามน้ำข้ามทะเลแต่ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยยังเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าดาวพระอาทิตย์สี่โงลักษ์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์ประทานพรดาวพระเกศนี่เล้งเลยนะคะเรียกว่าความโชคดีเนี่ยดังสายฝนที่ตกลงมาพรมน้ำมนต์ให้แก่เจ้าชะตาราศีพฤษภ เทพเทวาอารักษ์ประทานพรพระแม่ธรณีก็ประทานพร ให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองโดยมีพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุเนี่ยมาสถิตกุมด้วยหนึ่งสี่ดาวคู่วิชาการหนึ่งห้าคู่เพื่อนรักหนึ่งหกดาวคู่โสรส สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าชะตาและนำพาเจ้าชะตาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมาย แต่การเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตาเนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบของสิ่งที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงก็ได้ที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือได้เงินได้ทองมากมายใหญ่โต ทำของมืดให้เป็นของสว่างทำของเก่าให้เป็นของใหม่หรือธุรกิจงานเงาจะกลับเฟื่องฟูขึ้น เรียกว่าดาวการเงินการงาน โชคลาภโดดเด่นแบบสุดๆและเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งของเจ้าชะตาราศีพฤษภทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ การผ่าตัดอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้บ้าง หรือมีปัญหากับคนรักคู่ครอง เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการงาน โชคลาภอย่างมหาศาล ดูได้เลย หนึ่ง สี่ ห้า หก โดดเด่นยิ่งนักในเรือนลาภะ แต่ในเรื่องของความรักคู่ครองให้ระมัดระวัง จะมีปัญหาหรือมีปากเสียงหรือมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ มากเกินกำหนดเกิดขึ้นโดยไม่จำกัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็อยู่ในช่วงแห่งการประสบความสำเร็จอย่างมากมายในเดือนนี้จะทำอะไรต้องทำให้สำเร็จเชียวนะ เพราะหลังจากเดือนนี้ไปหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ดาวพระพฤหัสบดีจะมาสถิตที่เรือนวินาศแล้ว หนึ่ง ปี จากเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวบุญใหญ่ ดาวแห่งการประสบความสำเร็จ มืดมิด มีปัญหา บางครั้งหาทางออกไม่ได้ เหมือนคนมาปิดประตูและล็อกกลอนประตูไว้เลย หลังวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมเนี่ย จะทำอะไรให้รีบทำ ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ความมืดจะเป็นความสว่าง ของดำจะเป็นของขาว ของเก่าจะเป็นของใหม่ นี่เลยนะในเดือนมีนาคมนี้ถือเป็นเดือนแห่งความโชคดีของเจ้าชะตา ถ้าจะเจอในเรื่องของความรักคู่ครองก็อาจจะไปเจอในแดนไกลในต่างแดน หรือในสถานธรรมเรียกว่าเจอแบบสถานที่ที่คาดคิดไม่ถึงยังได้เลย ในเดือนมีนาคมถือว่ายังเป็นเดือนแห่งการประสบความสำเร็จที่สูงสุดเดือนหนึ่งของเจ้าชะตา แม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ก็ขอให้เจ้าชะตาราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภและทุกๆท่าน โชคดีมั่งคั่งร่ำรวย มีโชคมีลาภทั้งการเงินการงาน การศึกษาต่อในต่างแดน การงานในต่างแดน โซเชียลมีเดีย ออนไลน์ ได้หมดเลย จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตามากๆ ที่ป่วยที่ไข้ยังมีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหาย จากผลบุญเก่าที่หนุนนำเจ้าชะตาด้วย อย่าลืมนะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยของเก่าจะเป็นของใหม่ ของมืดจะเป็นของสว่าง ของดำจะเป็นของขาว สิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงอาจจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาได้ ก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้โชคลาภอย่างสูงส่งแก่เจ้าชะตา เมื่อได้รับแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลย เพราะการใช้จ่ายที่สูงก็จะมาตาม ก็หาทางออกเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ